ว้าว ลูกชายใครรูปหล่อจังเล
นะ
ย
โอ้ย
ลูกชายใครรูปหล่อจังเลย แต่งตัวหล่อจะไปไหนอีกแล้ว
หนึ่งเนี่ย
น้องมงคลของเราแต่งตัวหล่อจะไปไหนอีกแล้วค่ะแม่แม่คะ อ้าว แต่งตัวหล่อออกงานอีกแล้ว แต่งตัวหล่อออกงานอีกแล้ว
อ่า เสร็จแล้ว
โอเค มงคลจะไปไหนเลยแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ ตามไปดูกันเลยป้า
นี่นี่มุมนี่นะ
เนื้อหมวยพ่อหน่อยเนย
ไหม
อ่ะขอบคุณครับก่อนดีๆช่วยๆ action เฉยๆทำไงลูก
ครับมา
action เฉยๆทำไง action เฉยๆ
เฮ้ยหมวกละ
ครับเฉยๆครับเฉยๆครับเฉยๆก่อนครับเฉยๆก่อน
โอ้ยนี่มุมรถ
หนูจะไปเที่ยวงานที่ไหนเนี่ยออกงานที่ไหนเฉยๆก่อนลูกเฉยๆแล้วรอ
เอาทีหนึ่ง
ละรอละรอละรอหน้ากากด้วยลูกหน้ากากด้วย
เฮ้ย
มงคลของเราวันนี้สายบุญนะคะแม่แม่ขาสายบุญค่ะ เดี๋ยวเราตามน้องมงคลไปดูเลยค่ะ ว่าน้องจะไปไหนตามไปเลย
มา
ไปเลยลูก ได้แล้วเจ้ามงคลก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะแม่แม่ขาเดินทางมาถึงแล้วนะคะมงคลของเราวันนี้มาเอาบุญแต่งชุดรอมาเชียวนะคะ มาเอาบุญร่วมกับเพื่อนๆช้างนะคะ ที่วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะ มาร่วมหาพระป่าช่วยวัดแจ้งสว่างของเรานะคะแม่แม่ขา มงคลของเราเดินทางมาแล้วนะคะ มาเชือกเดียวนะคะ วันนี้นะคะแม่ทองกวาวไม่ได้มาด้วยเนื่องจากพ่อควานยัง ติดภารกิจอยู่นะคะพ่อควานยังติดภารกิจอยู่ค่ะ ลูกชายของแม่แม่หล่อจังเลยค่ะ
โอ้ย
ไปไปหาพร้อมทรัพย์ลูกไปหาเพื่อนช้างด้วยกันลูก หาเพื่อนช้างด้วยกันนะคะ ไปลูกไป พูด อันนี้ก็จะเป็น ไปหาเพื่อนแล้วนะคะ เห็นเพื่อนแล้วนะคะ เออทักทายกันกับพร้อมทรัพย์นะคะ เห็นเพื่อนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนช้างเยอะแยะเลยนะคะ หลายเชือกเลยนะคะ วันนี้มาร่วมนะคะ เดี๋ยวนะคิงนะ เออ เห็นเจ้าโกกิเนาะเพื่อนกันก็ทักทายกันนะคะเออเพื่อนหนูจำกันได้ไหมจำกันได้ไหม
แก้มหอมแก้มน้อยเลย
เออหอมแก้มหน่อย
ใส่อาเรื่องเลยดิ
ยาว
ได้ครับ
เราไปจับนั่นสิ
ฮะ
เราไปจับนั่น
นี่นะคะ พี่เพชรน้องพลอยนะคะ
ลองดูซิตัวไหนจะเหยียบขาเร็วกว่ากัน
ผู้ใหญ่ทองคูณก็มาด้วยนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เพื่อนช้างมาเอา บุญด้วยกันนะคะวัดป่า วัดแจ้งสว่างบ้านปากกลางนะคะ เพื่อร่วมสมทบทุนในการสร้างโบสถ์นะคะของวัดกันนะ เออ อาหลาน้อยของเราหล่อเชียว
ส้มส้มให้
นี่นะคะ มีแต่ซุ้ม ช้างที่เคยไปร่วมกิจกรรมที่วังทะลุทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนช้างด้วยกันทั้งนั้นเลยนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เอาบุญด้วยกันนะคะแม่แม่ขาเอาบุญด้วยกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นเพื่อนช้างก็จะประมาณนี้ตื่นเต้น โกกีน้อยทำไมหนูไม่แต่งชุดหล่อมาด้วยลูกทำไมหนูไม่แต่งชุดหล่อมาด้วยอื้อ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  เดี๋ยวเราไปดู โบสถ์นะคะ โบสถ์ว่า เป็นยังไงบ้างนะคะคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ชานพาไปดูเลยค่ะ นี่ก็คือโบสถ์นะคะของวัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะคะ นี่คือ ลักษณะนะคะยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะคะ ยังขาดปัจจัยอีกเยอะเลยนะคะแม่แม่คะ เป็นความภูมิใจของครอบครัวมงคลทองกวาวนะคะ ที่ได้มาร่วมนะคะมาร่วม ในการ ทำบุญในครั้งนี้นะคะ ในการทำบุญในครั้งนี้นะคะ สาธุบุญกับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้มา ร่วมนะคะ ร่วมทำบุญกับ วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางของเรานะคะ ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์หลังเก่านะคะโบสถ์หลังเก่านะคะ เพื่อนช้างเห็น กันหลายๆเชือกก็จะดีใจประมาณนี้นะคะมีเสียงร้องบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ มีเสียงร้องบ้างเป็นครั้งคราว เจ้ามงคลของเราหล่อกว่าเพื่อนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจกันด้วยนะคะคอมเมนต์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ อู้ดูมงคลทักทายพี่เพชร
ใส่กระทะนะมึงคุณ
เดี๋ยวจะพาไปดูน้องทุนหัวนะคะน้องทุนหัวมาด้วยน้องทุนหัว
เกียร์กันต่อไอ้ดงเทือ จับบิ๊กบิ๊กกันได้เด็ก
ทุนหัวอยู่ไหนทุนหัว ทุนหัวอยู่ไหน จ๊ะเอ๋ ทุนหัว หนูมาด้วยเหรอลูก นี่คือควานบิ๊กนะคะได้พาน้องทุนหัวมาด้วยนะคะควานบิ๊กสวัสดีค่ะ <laughs> ทุนหัว อู้แป๋วแหววใช่ ปกติอยู่ในคอกนะคะควานบิ๊ก
ค่อยออกไม่ค่อยออก
<laughs> เออไม่ค่อยออกมาเที่ยวใช่ไหมลูกแต่ออกมาเที่ยวเป็นยังไงบ้างลูกทุนหัว จ๊ะเอ๋ เอออยากนอนแล้วมั้งเนี่ยอยากนอนหรือยัง อุ้ยได้กี่เดือนแล้วควานบิ๊ก
สามสี่ สามเดือนกว่าๆสี่เดือนสี่เดือน
สามเดือนกว่าๆน่าจะรุ่นเดียวกับน้องมากมีนะคะน้องมากมี สามเดือนกว่าๆอยากนอนยัง อยากนอนยังลูก อืม อันนี้พี่โมเมใช่ไหม อ่าโมเมมีพี่โมเมอยู่เป็นเพื่อนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจกันเข้ามาด้วยนะคะ อีเทนหัว อี สวัสดีค่ะ